ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ อันดับสโมสรที่มีค่าตัวรวมกันแพงที่สุดในโลกประจำปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า อันดับที่ สิบครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากบุนเดสลีกาเยอรมัน มีมูลค่านักเตะรวมกัน สองร้อยแปดสิบห้า ล้านปอนด์หรือกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าล้านบาท โดยมีนักเตะค่าตัวแพงอย่างมาโครอยและอีคายกุโดกัน อันดับที่ เก้า ครับยูเวนตุสมีมูลค่านักเตะรวมกันกว่า สามร้อยห้า ล้านปอนด์หรือ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย ล้านบาท โดยมีนักเตะค่าตัวแพงอย่างพอล ป็อกบา อาร์ตูโร วิดาลและคาร์ลอส เตเบส อันดับที่ แปด ครับอาร์เซนอลจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีมูลค่านักเตะรวมกัน สามร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ล้านบาท โดยมีนักเตะค่าตัวแพงอย่างอเล็กซิส ซานเชสและเมซุต โอซิล อันดับที่ เจ็ด ครับปารีสแซงต์แชร์แมงจากลีกเอิงฝรั่งเศสมีมูลค่านักเตะรวมกัน สามร้อยยี่สิบห้า ล้านหรือ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ล้านบาท เท่ากับอาร์เซนอลโดยมีนักเตะค่าตัวแพงคือสลาตัน อิบราฮิโมวิช เทียโก ซิลวา เอดิสัน กาวานี และดาวิด ลุยส์ อันดับที่ หก ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีมูลค่านักเตะรวมกันกว่า สามร้อยสามสิบห้า ล้านปอนด์หรือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ล้านบาท โดยมีนักเตะค่าตัวแพงอย่างอังเคล ดิมาเรีย เวรูนี่ โรบิน ฟานบาซี และดาบิด เดเคอา อันดับที่ ห้า ครับเชลซีจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีมูลค่านักเตะรวมกันกว่า สามร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์หรือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านบาท โดยมีนักเตะค่าตัวแพงอย่างเอเดน ฮาซาร์ ดิเอโก้ คอสตา ติโบ กูตัว และเชส ฟาเบรกัส อันดับที่ สี่ ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกันมีมูลค่านักเตะรวมกันกว่า สามร้อยเก้าสิบห้า ล้านปอนด์หรือ สองหมื่น ล้านบาท โดยมีนักเตะค่าตัวแพงอย่างเซอร์จิโอ อากูโร ยายาตูเร่ ดาบิดซินบา และแวงซองกอมปานี อันดับที่ สาม ครับบาเยิร์นมิวนิกจากบุนเดสลีกาเยอรมันมีมูลค่านักเตะรวมกันกว่า สี่ร้อยหกสิบ ล้านปอนด์หรือ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ล้านบาท มีนักเตะค่าตัวแพงอย่างมานูเอล นอยเออร์ โทมัส มุลเลอร์ บาสเตียน ชไวสไตเกอร์ อาเยน โรเบน โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ และมาริโอ เกอร์เซ่ อันดับที่ สอง ราชาชุดขาวเรอัลมาดริดจากลาลิกาสเปนมีมูลค่านักเตะรวมกันกว่า ห้าร้อยห้า ล้านปอนด์หรือ สองหมื่นหกพัน ล้านบาท โดยมีนักเตะค่าตัวแพงอย่างคริสเตียโน Ronaldo กาเรตเบล ฮาเมโรดริเกส คาริม เบนเซม่า เซอร์จิโอ รามอส และโทนี่ โครส และแพงที่สุดครับคือบาร์เซโลนาจากลาลิกาสเปนมีมูลค่านักเตะรวมกันกว่า ห้าร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์หรือ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท โดยมีนักเตะค่าตัวแพงอย่างลีโอเนล MESSI Naymar ลุยส์ ซัวเรส อังเดส อิเนสตา และเซอร์จิโอ บุสเกต และนี่คือขอบสนาม Top สิบ ขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากผลบอล ดอท คอม ขอบสนาม Top สิบ ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับ มีมาทุกวันเลย